นายกสีเทา ทำนายปี 69 หีบไม่มา อุปสรรคใหญ่ระดับฟ้าผ่า หมอปลายเปิดคำทำนายยมทูตผ่าดวงการเมืองไทย ปี 2569 ฟ้าผ่าไร้เลือกตั้ง ชี้ชัดนายกใหม่ดวงสีเทา หมอปลายพรายกระซิบ หรือนางสาววรารัตน์วิชัยรัตน์ได้ออกมาเปิดเผยคำทำนายล่าสุด เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองไทยโดยอ้างถึงการสื่อสารกับยมทูต ประเด็นสำคัญจากการทำนายมีดังนี้ ไม่มีการเลือกตั้งต้นปี 2569 หมอปลายทำนายว่าสถานการณ์จะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่คล้ายฟ้าผ่า ทำให้ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ตามกำหนดการเดิม ซึ่งหมายถึงการเลือกตั้งทั่วไปที่อาจเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2569 หากนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันอนุทินชาญวีรกูล ตัดสินใจยุบสภา นายกคนใหม่สีเทา เธอยังระบุว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เข้ามาบริหารประเทศอย่างแน่นอน แต่ดวงของนายกคนใหม่นี้เป็นสีเทาไม่ใช่สีขาว หรือสีดำชัดเจน ซึ่งอาจหมายถึงการมีที่มาหรือการกระทำที่ไม่ชัดเจน หรือคลุมเครือ นอกจากนี้ยังเคยทำนายก่อนหน้านี้ว่า นายกชื่อเล่นอาจมีพยัญชนะนำหน้าว่าปอ นายกหนูอยู่ยาว สำหรับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน นายอนุทินซึ่งมีชื่อเล่นว่าหนู หมอปลายทำนายว่าจะอยู่ในตำแหน่งได้ยาวๆ ผ่านกลางปี 2569 ไปได้ คำทำนายของหมอปลายได้รับความสนใจอย่างมากในสังคมไทย โดยก่อนหน้านี้เธอเคยทำนายเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นจริง เช่นการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีและวิกฤตของคณะสงฆ์ อย่างไรก็ตามบางคำทำนายก็คลาดเคลื่อนไปบ้าง เช่นการทำนายว่านายกชื่อเล่นปอปา แต่ผู้ที่ได้เป็นนายกคือนายเศรษฐาทวีสิน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้ชมคะ นาทีนี้คงไม่มีกระแสคำทำนายไหนร้อนแรง เท่ากับสิ่งที่ออกจากปากของหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งคุณวรารัตน์วิชัยรัตน์ เจ้าของฉายาลูกสาวพญายมอีกแล้วค่ะ หลังจากการสัมภาษณ์ในรายการดัง คำทำนายของเธอก็กลายเป็น Talk of the Town ที่สั่นสะเทือนไปถึงทำเนียบรัฐบาล กับคำเตือนถึงเหตุการณ์ระดับฟ้าผ่าในปีหน้า ที่อาจทำให้แผนการเลือกตั้งทั้งหมดต้องพังคลืนลง วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นที่ถูกพูดถึงกันค่ะ เริ่มต้นที่ประเด็นที่ช็อกที่สุดค่ะ หมอปลายระบุว่าได้รับสารจากท่านยมทูตเตือนถึงเหตุการณ์ใหญ่ที่ไม่คาดฝันราวกับฟ้าผ่า ลงกลางประเทศในช่วงต้นปี 2569 ซึ่งเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบการเมืองทำให้ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ทันทีตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้ ในรายการไทยรัฐทอล์กได้ย้ำชัดว่าแม้ตามไทม์ไลน์ทางการเมืองหากนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนายอนุทินชาญวีรกูลยุบสภาในช่วงปลายปีนี้ การเลือกตั้งก็ควรจะเกิดขึ้นต้นปีหน้าแต่ดวงการเมืองกลับบ่งชี้ถึงอุปสรรคใหญ่ ที่ทำให้ทุกอย่างต้องสะดุดหยุดลงนี่ไม่ใช่การคาดเดาทางการเมืองแต่เป็นการสื่อสารจากโลกหลังความตายที่เธออ้างถึง คำถามคือเหตุการณ์ฟ้าผ่าที่ว่านี้คืออะไร เป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ความไม่สงบทางการเมืองหรือภัยธรรมชาติรุนแรง สิ่งนี้ทำให้ประชาชนเกิดความหวั่นวิตกและจับตามองทุกความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด ต่อเนื่องจากประเด็นแรกเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เลือกตั้งล่มเธอบอกว่าจะมีนายกคนใหม่เข้ามาบริหารประเทศอย่างแน่นอน แต่ที่น่าสนใจคือคำอธิบายถึงดวงของผู้นำคนนี้ หมอปลายใช้คำว่าดวงเป็นสีเทาไม่ขาวสะอาดไม่ดำมืดแต่เป็นเฉดสีที่คลุมเครือซึ่งอาจตีความได้จากการมาซึ่งอำนาจที่ไม่ปกติ หรือมีเบื้องหลังที่ไม่โปร่งใส และก่อนหน้านี้ยังเคยเปรยถึงตัวอักษรนำหน้าชื่อของนายกคนต่อไปว่าอาจมีพยัญชนะนำหน้าว่าปอปา แล้วนายกคนปัจจุบันล่ะนายอนุทินซึ่งมีชื่อเล่นว่าหนู หมอปลายมองว่ามีดวงอยู่ยาวหากสามารถผ่านพ้นช่วงกลางปี 2569 ไปได้ก็มีสิทธิ์ที่จะบริหารประเทศได้อีกนานเลยทีเดียว คำทำนายนี้สวนทางกับกระแสวิเคราะห์ของนักการเมืองหลายคนที่มองว่าเก้าอี้นายกของนายอนุทินอาจจะสั่นคลอนทำไมคำทำนายของหมอปลายถึงได้รับความสนใจมากขนาดนี้ เพราะในอดีตเธอเคยทำนายเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นจริงจนน่าตกใจ เช่นการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือการทำนายถึงวิกฤตคณะสงฆ์ในอดีตทำให้หลายคนเชื่อถือในญาณวิถีที่เธออ้างถึง สื่อสารกับยมทูตได้อย่างไรก็ตามก็มีบางคำทำนายที่คลาดเคลื่อนไป เช่นการทำนายว่านายกชื่อเล่นปอปาแต่ผู้ที่ได้เป็นนายกคือนายเศรษฐาทวีสินความแม่นยำที่ไม่ 100% นี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม มีทั้งฝ่ายที่เชื่อมั่นศรัทธาและฝ่ายที่มองว่าเป็นเพียงการสร้างกระแส หรือการคาดเดาโดยใช้หลักจิตวิทยาไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่ คำทำนายของหมอปลายได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในสังคมไทยและวงการเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือการจุดประเด็นให้ประชาชนหันมาสนใจถึงความเปราะบางสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศเราและตั้งคำถามถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนของประเทศไทยในปีหน้า ท้ายที่สุดแล้วคำทำนายก็คือแนวทางหรือคำเตือน ส่วนการตัดสินใจและการกำหนดอนาคตยังคงอยู่ในมือของทุกคนในชาตินั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเปรียบเสมือนหัวใจที่หล่อเลี้ยงระบบการเมืองเป็นกระบวนการที่สะท้อนความประสงค์ของประชาชน และเป็นกลไกสำคัญในการถ่ายโอนอำนาจอย่างสันติแต่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมีหลายห้วงเวลาที่หัวใจดวงนี้เต้นผิดจังหวะการเลือกตั้งไม่อาจเกิดขึ้นได้หรือเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นรัฐบาลที่สมบูรณ์ ประเทศไทยจึงเดินเข้าสู่ภาวะที่เรียกได้ว่าสุญญากาศทางการเมือง คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นตามคำทำนายว่า เมื่อประเทศไทยไม่อาจจัดการเลือกตั้งได้ นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะมาได้อย่างไร และเหตุใดผู้นำในสถานการณ์เช่นนี้จึงมักถูกเรียกว่านายกสีเทา มากกว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีในความหมายเต็มรูปแบบของประชาธิปไตย ในโลกของอุดมการณ์การเลือกตั้งคือคำตอบสุดท้ายของความชอบธรรม แต่ในโลกของความเป็นจริงของการเมืองไทยการเลือกตั้งอาจติดขัดได้จากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางกฎหมายความล้มเหลวในการจัดตั้งรัฐบาลความไม่พร้อมของระบบหรือสถานการณ์วิกฤตที่รัฐอ้างว่าไม่สามารถเดินหน้าสู่การเลือกตั้งได้ เมื่อช่องทางหลักของประชาธิปไตยถูกปิดลง รัฐจำเป็นต้องหาทางผ่านเพื่อให้การบริหารประเทศยังคงดำเนินต่อไป ความชอบธรรมแบบหนึ่งจึงถูกนำมาใช้แทนที่นั่นก็คือความชอบธรรมจากอำนาจและความจำเป็นมากกว่าความชอบธรรมจากเสียงของประชาชน ในประเทศไทยหากไม่มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีสามารถเกิดขึ้นได้ผ่านกลไกหลายรูปแบบ ซึ่งแม้จะแตกต่างกันในรายละเอียดแต่มีจุดร่วมสำคัญคือประชาชนไม่ได้เป็นผู้เลือกตั้งโดยตรง หนึ่งในเส้นทางที่พบเห็นบ่อยที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงอำนาจโดยกลุ่มอำนาจบางกลุ่มซึ่งนำไปสู่การยุติหรือระงับรัฐธรรมนูญเดิมแล้วจัดทำกติกาพิเศษขึ้นมาใหม่ภายใต้กติกานั้นจะมีการแต่งตั้งสภาหรือองค์กรเฉพาะกิจและองค์กรเหล่านี้จะเป็นผู้เลือกหรือเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี อีกกรณีหนึ่งคือภาวะสุญญากาศทางการเมืองเมื่อการเลือกตั้งไม่สามารถนำไปสู่รัฐบาลได้ ระบบกฎหมายอาจเปิดช่องให้เกิดรัฐบาลเฉพาะกาลหรือรัฐบาลชั่วคราวเพื่อทำหน้าที่ประคับประคองประเทศโดยอาศัยบทเฉพาะกาลหรือหลักความจำเป็นของรัฐไม่ว่ากรณีใดก็ตามจุดร่วมที่ชัดเจนคือนายกรัฐมนตรีไม่ได้ถือกำเนิดจากกระดาษลงคะแนนหากแต่ถือกำเนิดจากโครงสร้างอำนาจและการประนีประนอมของกลุ่มต่างๆ ผู้นำที่มาจากสถานการณ์ไม่มีการเลือกตั้งมักได้รับการรับรองทางกฎหมายในระดับหนึ่งมีกฎหมายหรือคำสั่งรองรับตำแหน่ง มีระบบราชการให้การยอมรับและสามารถบริหารประเทศได้ตามกลไก แต่ในขณะเดียวกัน ผู้นำเช่นนี้กลับต้องเผชิญกับคำถามที่กฎหมายไม่อาจตอบแทนได้ นั่นคือคำถามเรื่องความชอบธรรมของประชาธิปไตย ประชาชนอาจไม่สามารถชี้ได้ว่าผู้นำคนนี้ทำผิดกฎหมายข้อใด แต่สามารถรู้สึกได้ว่าอำนาจที่ดำรงอยู่ไม่ได้หลั่งไหลมาจากเสียงของตนอย่างแท้จริง ช่องว่างระหว่างอำนาจทางกฎหมายกับอำนาจทางความรู้สึก นี่เองที่ทำให้คำว่าสีเทาเริ่มปรากฏขึ้นไหมคะ ท่านผู้ฟังคะ สีเทาไม่ใช่สีดำที่บ่งบอกความผิดชัดเจน และไม่ใช่สีขาวที่สื่อถึงความบริสุทธิ์โปร่งใส สีเทาคือพื้นที่กึ่งกลางที่ยากจะตัดสิน ยากจะฟันธง และยากจะไว้วางใจได้อย่างเต็มที่ นายกสีเทาจึงไม่ได้หมายความว่าผู้นำคนนั้นเป็นคนไม่ดี หากแต่เป็นผู้นำที่ได้อำนาจมาโดยไม่ผ่านการเลือกตั้ง ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ไม่ชัดเจนทางจริยธรรมประชาธิปไตย บริหารประเทศได้ แต่ไม่อาจอ้างว่าเป็นตัวแทนความประสงค์ของคนส่วนใหญ่ทั้งหมด สีเทาจึงเป็นภาพสะท้อนของกระบวนการมากกว่าตัวบุคคล เป็นผลลัพธ์ของระบบที่ไม่สามารถแปลงเสียงของประชาชนให้เป็นอำนาจรัฐได้อย่างสมบูรณ์ รัฐบาลภายใต้ผู้นำสีเทามักถูกอธิบายว่าจำเป็นต่อเสถียรภาพ ความสงบและความต่อเนื่องของประเทศ แต่เสถียรภาพเช่นนี้มักเป็นเสถียรภาพทางโครงสร้างมากกว่าจะเป็นเสถียรภาพทางความรู้สึกของสังคม เมื่อประชาชนรู้สึกว่าตนไม่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ความศรัทธาจะลดลง แม้ไม่มีเสียงต่อต้านดังลั่น ความเงียบที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่การยอมรับ แต่เป็นความอ่อนล้าหรือความไม่แน่ใจ ซึ่งสะสมเป็นแรงกดดันในระยะยาว ท่านผู้ฟังคะ ท้ายที่สุดคำว่านายกสีเทาไม่ได้เป็นคำสาป แต่เป็นคำเตือน เตือนว่าประเทศกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่หัวใจของประชาธิปไตยเต้นไม่เต็มจังหวะ เตือนว่ากฎหมายเพียงอย่างเดียว ไม่อาจสร้างความชอบธรรมได้ หากปราศจากการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของประชาชน ไม่มีสังคมใดปรารถนาจะอยู่ในพื้นที่สีเทาเป็นเวลานาน เพราะสีเทาคือความไม่มั่นคง ในความหมายที่ลึกกว่าสภาพการเมืองภายนอกและประเทศไทยเองก็เช่นกัน เมื่อประเทศไทยเลือกตั้งไม่ได้ นายกรัฐมนตรีสามารถมาได้ผ่านอำนาจกฎหมายพิเศษ หรือความจำเป็นของรัฐ แต่ผู้นำเช่นนั้นย่อมต้องแบกรับคำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เกี่ยวกับความชอบธรรม คำว่านายกสีเทาจึงเป็นภาพแทนของช่วงเวลาที่ประเทศยังไม่สามารถเชื่อมอำนาจรัฐ เข้ากับเสียงประชาชนได้อย่างสมบูรณ์ ในท้ายที่สุดการเมืองจะก้าวพ้นสีเทาได้ ก็ต่อเมื่อกระบวนการเลือกตั้งกลับมาทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ และทำให้ประชาชนไม่เพียงแค่มีรัฐบาล แต่มีรัฐบาลที่รู้สึกว่าเป็นของตนเองนั่นเองค่ะ